กวดขันวินัยจราจรนี่ขยันครับ เวลารถติดนี่บ่เห็น นี่ครับ แวะเบิ่งแป๊บนึงครับพอดีผมก็มีธุระด่วนที่ไปส่งเอกสารในเมืองอยู่ พอดีมาเจอสะดุดป่วยของ เป็นของสภ.เมืองสารคามครับ หน้าแขวงทางหลวงขาเข้าเมือง กวดขันวินัยจราจรช่วงนี้เป็นเทศกาล งานกาชาดขยันจังน้อยหนึงครับเจ้าหน้าที่ แต่ว่าเวลารถติดนี่หายบ่เห็น ร้อยตำรวจเอกวุฒิ จำปาลีตินี่ครับ เป็นผู้ควบคุม กล้องพร้อม เป็นของสภ.เมืองสารคามครับผม พอดีผมไปธุระในเมือง ผ่านมาก็ได้เห็นก็ได้แวะเบิ่งหน่อยหนึ่งครับนี่ครับ โค้งรุดโค้งมาเจอ ด่าน ป้าย150 เมตรมีอยู่ครับพูดอยู่หม่องหัวโค้งหมดละ เป็นจุดกวดขันวินัยจราจรครับ
กูก็จะรอ
ส่วนมากเน้นหมวกกันน็อกครับผม ทำยังลูกพี่เอิ้นยังนี่
ผมว่าผมบ่รักเข็มขัด
เวลาเข็มขัดหวยก็ตาดีแต่ที่เลียวเห็นวะ แล้วก็กล้อง ข้างหลวงเหมือนกันนี่ นักรบด้านเทียนบ่ได้สนับสนุนให้เฮ็ดผิดกฎหมายนะครับ ไม่ได้สนับสนุนใครทำผิดกฎหมาย ให้พี่น้องชาวสารคามเคารพกฎจราจรครับ เป็นของสภ.เมืองสารคามครับผม ไปเขามาแล้วก็สวัสดีทุกๆคนครับผมที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนาม คอมเมนต์บ่ขึ้นมิดทีรีครับผม บ่ฮู้ว่าใส่ได้บ่ได้ คอมเมนต์แบบสุภาพด้วยครับผมเพื่อป้องกันการ ฟ้องร้องกันเกิดขึ้น ผมก็ดีเบิ้งหน่อยหนึ่งครับพอดีผมมีธุระด่วนเข้าไปในเมือง ส่งเอกสาร เจ้าหน้าที่เอื้อนรถจอด ขาวแดง ที่ก็นั่งเปรียบเทียบปรับ อยู่ อันนี้เขียนใบสั่งเนาะว่าน่าที่ปรับอยู่กับ ช่วงนี้สิมีงานกาชาดครับ งานกาชาดสารคามฮอดวันที่18 กุมภาพันธ์ ตอนนี้มีเพิ่นออกกฎหมายเป็นปรับวินัยมาตรา20ครับ ปรับวินัยมาตรา20